ค้นของผู้หญิงเลย
ตู้พี่เบนซ์อยู่ไหนฉันจะซื้อ
ถ้าแบบนี้เพราะว่าได้ไปค้นของผู้หญิงได้ไหม
เออก็ได้อะดิอย่างนี้เรา
นี่พี่เบ ล
ของผู้หญิงฉันเก็บหมดแล้วน่ะ
ล็อกเกอร์แฟนฉัน
เฮ้ย ค้นอะไรอ่ะ
แล้วคนตู้นี้ระวังงูฉกนะบอกเลยโคตรรกอ่ะ
เออ เลี้ยง เลี้ยงอนาคอนด้าไว้ในตู้
ผ้าใครมาดม
พี่เปิดตู้ไว้พี่ไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาบ้าง
อายทำไมมีอะไรอายถ้าเธอไม่เข้ามาฉันจะอายใคร
เอา เออ นี่ก็มานั่งรออะไรก็
น้อง
อุ้ย
ไม่รู้
จะไม่มียางนะ
กางเกงร่วงเลยน่ะ ของฟูไม่มียางเหรอ
พี่เบลกล้องสับจริง
อะ อะไร
ตาปิดให้ด้วย
ฉันจะเอายางเฉยๆอย่ามาจับผิดฉันนะขอร้องเถอะ
น้องเอาโทรศัพท์พี่เบลมาแล้วนะ
เอาไปไหนอ่ะ
ให้พี่เขา
อ๋อ ฉันจับทำไมหรออาย
เร็วยางเร็วอย่าโดดยางเร็ว โดดยาง
เดี๋ยวก่อนดีกำลังเก็บยางอยู่นะ พี่เบลฮะออเตอร์ เดี๋ยวตามไปนะ เดี๋ยวยางมันสั้นนะมันผูกไม่ได้น่ะ